สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนเย็นๆครับ แดดเริ่มตก ได้เวลานัด มาค้ำกล้วย ปากช่อง 50 แต่ว่าเราจะบ่ค้ำคือมื้อเช้านะครับ จะใช้ ไม้ไผ่แค่ลำเดียวครับ ตอนนี้ผมตัดไผ่ซางหม่นมาครับ มันจะแข็งแรง เพราะว่ามันจะเนื้อตัน ลำตรงครับ มาดูว่า ไม้ไผ่ลำเดียวเอาอยู่ยังไง อุปกรณ์ก็นี่ครับ ไม้ไผ่มาเตรียมหนึ่ง เสียมครับ เสียมสำหรับขุดฝัง ฝังให้ลึกครับ ยิ่งลึกยิ่งดี ผมจะขุดสัก 30 เซนครับ เสียมมา แล้วก็ อันนี้คือบันไดครับ เพื่อจะผูกกับ ปีกับเครือครับ เชือกเขียวนี่ จะผูกต้นกลางต้นครับ กันต้นหัก ส่วนเชือกฟางจะมัดปีกล้วย กันในมันหักมาเหมือนกัน เริ่มต้นเลย อันดับแรกคือขุดครับ ขุด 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 พอดีช่วงนี้ฝนตกครับ ดินมีความชื้น ขุดง่ายหน่อยครับ เริ่มเลยครับ ยิ่งใกล้ยิ่งดีครับ เอาใกล้ๆต้นกล้วย เสร็จแล้วครับ อันดับแรก ได้ระยะต้องการแล้ว ลึก 30 เซน นี่ก็ มาฝังไม้ไผ่ลง เริ่มขั้นตอนที่สอง ไม้ไผ่ เราจะมา ฝัง แล้วต่อมาก็คือดันครับ ดันต้นกล้วยเข้าไป นี่ครับ ดันเข้าไปให้สุด กบดินฝังครับ ขั้นตอนนี้ ทำเสร็จแล้วครับ นี่คือไม้ไผ่ ดัน เราก็ดันจะผูก ใช้เชือก ใช้เชือกขนาดนี้ก็ได้ครับ พอดี มันเหลือจากไอ้ใช้งานอื่น ครับ มัดไปเลยครับ มัดตรงกลางๆ ผมมัดตรงกลางๆลำ ต่อมาก็ดันครับ ดันต้นกล้วยเข้าไป ชิดกัน คนเดียวก็ทำยากนิดนึง <laughs> ช้านิดนึงครับ ช้านิดนึง เอาหนาแน่นนะครับ เอาให้แน่นๆเลย กะว่า ล่มมาหรือว่ากันหักโค่นนะครับ ก็กล้วยส่วนมาก ถ้าปี หรือเครือเขาใหญ่ๆนี่ มันมักจะหักกลางครับ ผมก็เลยกะเอาตัวนี้ประมาณสัก 150 ครับ จากศูนย์กับพื้นดิน หรือว่าแล้วแต่สะดวกนะ เสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็ อันนี้เชือก เชือกฟาง เราจะมัดปีครับ ปีข้างบน ใส่กับไปลำไผ่คือกัน เวลาเย็นๆ สบายๆครับ เย็น <laughs> แดดบ่ร้อน นี่ก็จะมัด หลักการก็คือเอาไม้อยู่ทางกล้วยทางซ้าย ไม้ทางขวาครับ กันง่ายๆ เพราะว่าบ่ให้ตัวไม้ถูกกับปี หรือว่ากับลูกมันจะเป็นแผล ตัวการไปผูก ไอ้ผูกข้างบนก็ปีนครับ ปีน กล้วยน้ำว้า 50 นี่ ต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่ต้นสูงครับ ใช้ตัวซอย เครือกล้วยครับ เครือกล้วย กันมันหักตัวนี้ด้วยครับ เป็นอันเสร็จพิธีครับ